สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมโตครับมาแล้วนะมาแล้วมาพบกับรถกระบะที่ผ่อนงวดแค่ 6-7 พันตลอดสัญญาครับ ตามคำเรียกร้องลูกค้าเลยนะมาแล้วนะมาถึงแล้วอย่าพลาดเด็ดขาดคันนี้นะเพราะคันนี้บอกเลยว่ารุ่นนี้มีคันเดียวใครจองก่อนได้ก่อนใครเอาไปก่อนได้ก่อนครับนี่เลยครับคันนี้เลย Mitsubishi Triton 2.4 GLX ปี 2013 ยกสูงนะไม่ใช่ตัวเตี้ยนะยกสูงเลยนะดูกันหน่อยครับคันนี้นะเครื่องยนต์ดีเซลนะไม่มีแก๊สมาไม่แก๊สแน่นอนนะผมบอกว่าคันนี้ราคาพิเศษแน่นอนครับก่อนอื่นเลยนะมาดูรถก่อนครับนี่ครับข้างหน้าโอ้โหไฟตัดหมอกคู่ข้างขนาดเลยนะ ไฟหน้า multi-reflector ครับ เป็นสีดำเดิมนะแม็กลงเรียบร้อยนะแม็กดำเงาแบบแต่งอะไรโดยเฉพาะเลยนะล้อไม่ล้นครับล้อเดิมๆนะยกสูงอันนี้นะโอ้โหสวยจริงๆครับไฟเลี้ยวมีโครเมียมนะบันไดคู่ข้างขึ้นครับอ่ะเปิดดูข้างในกันหน่อยนะ ข้างในดูหน่อยครับนี่เลยข้างในก็เป็นแบบว่าเกียร์ธรรมดานะเป็นเกียร์ธรรมดานะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสภาพเดิมๆลูกค้าครับเดิมๆนะมีหน้าจอนะนี่หน้าจอตรงใส่นี้มันใส่ไม่ได้นะก็คือแบบว่าใส่ของได้ปกตินะครับคันนี้นะเป็นกุญแจปกติเลยนะใครซื้อไปก็คุ้มค่าแน่นอนเพราะสภาพเดิมมากนะเหมาะการค้าขายมากนะคันนี้ อ่ะปี3วันนี้นะครับโอ้โหเอี่ยมมากนะดูด้านหลังกันหน่อยครับด้านหลังคันนี้ไม่มีเจาะคอกนะสภาพคอกเดิมนะไม่มีกระบะ liner นะไม่มีคอกเลยไม่เคยเจาะคอกลงคอกมาก่อนดูแม็กครับแม็กก็แม็กสภาพเดิมแม็กไม่ล้นนะครับสภาพเดิมๆเลยมีซุ้มล้อนะครับ เป็นรุ่น DDI นะ เห็นไหมครับเรียบร้อยนะคันนี้นะเป็นมิตซูบิชิไททันครับ อ้าวบอกแล้วว่าคันนี้เนี่ยยกสูงแบบนี้นะเหมาะการค้าขายมากใครซื้อไปค้าขายก็ดีใครซื้อไปทำธุรกิจก็ดีหรือใครแบบว่าไม่ใช่ค้าขายทำงานประจำซื้อได้ไหมซื้อได้เหมือนกันและบอกว่าคันนี้หลบกันหลบฝนดีแน่นอนนะปี13ด้วยปีใหม่ด้วยผมขายราคาพิเศษเลยคันนี้นะบอกว่าราคาหน้าป้ายขายที่ 429,000 บาทแต่พิเศษในคลิปนี้เท่านั้นผมขายราคาตัดโปรพิเศษได้เลยนะจองมาเลยครับใครได้คันนี้ราคาตัดโปรให้สุดๆไปเลยเหลือเพียงแค่ 359,000 บาทงวดผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเกือบ 7,000 ตลอดสัญญาเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องดาวน์บาทเดียวมาคันนี้เลยครับตามคำเรียกร้องนะงวดผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทจัดพิเศษเลยนะนี่คือ Mitsubishi Triton ปี 2013 2.4 GLX ครับผมติดต่อผมที่เบอร์ 094-526-0324 ครับผมแบงค์สายออโต้นะหรือเทียมผม @2CR นะครับผมครับผมเรียบร้อยนะใครสนใจคันนี้มีคันเดียวรีบเอาไปนะลูกค้าครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนครับเลือกคุณภาพเลือกความค่าเลือกสายออโต้ครับรวดเร็วทันใจเงื่อนไขต้องชัดเจนครับผมสวัสดีครับ